สามียื่นกระดาษหย่าต่อหน้าในวันที่เธอเปราะบางที่สุดคำสัญญาจนกว่าระฆังจะหาวแตกสลายเพียงเพราะเธอตกงานแต่ในวินาทีที่ปากกากำลังจะแตะกระดาษเสียงรถสีดำคันใหญ่กึกดังที่หน้าบ้านชายในสูทราคาแพงก้าวเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มที่เย็นชาเขากล่าวคำที่ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบคุณพลอยผมมาพาคุณไปรับมรดกตระกูลศรีพฤกษาตระกูลที่เธอไม่เคยรู้ว่าตนเองเป็นทายาทมรดกที่ไม่ใช่แค่เงินทองแต่เป็นความรู้ที่มีคนยอมค่าเพื่อครอบครองและเงื่อนไขเดียวของการได้มันมาคือเธอต้องเป็นอิสระแต่นี่ไม่ใช่การช่วยเหลือมันคือการทดสอบเพราะสามีของเธอได้ข้อเสนอแลกเปลี่ยนแล้วและศัตรูที่มองไม่เห็นก็มาใกล้ถึงประตูแล้วเธอจะเลือกระหว่างความปลอดภัยในกรงทองของอดีตหรือก้าวเข้าไปในความมืดของความลับตระกูลที่อาจทำให้เธอไม่เหลือแม้แต่ชื่อตัวเองการตัดสินใจอยู่ในมือเธอแล้วแสงเช้าส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่หักเป็นประกายบนโต๊ะไม้เนื้อดีอากาศในห้องเย็นจัดจากเครื่องปรับอากาศแต่ความรู้สึกในอกของพลอยร้อนระอุเธอมองดูกระดาษหลายแผ่นตรงหน้าข้อความในนั้นกระชากใจเธอแทบขาดสามีของเธอยืนอยู่ใกล้ประตูสีหน้าเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้ามือของพลอยจับปากกาไว้แน่นเส้นเลือดที่มือโป่งปรากฏชัดเธอจะเซ็นชื่อลงบนเอกสารหย่าเพียงเพราะเธอตกงานมาได้สามเดือนน้ำตาคลอเบ้าของพลอยยังไม่ทันร่วงเสียงรถยนต์คันใหญ่ดังกึกดังลานหน้าบ้านพลอยเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารรถสีดำเทากำลังจอดสนิทคนขับในชุดสูทสีดำก้าวลงมาอย่างว่องไวเขาเปิดประตูรถด้านหลังอย่างนอบน้อมชายในชุดสูทผ้าแพงก้าวลงมาอย่างเงียบขรึมใบหน้าที่หล่อเหลาแต่เฉียบคมตาคู่นั้นแวววาวเหมือนสามารถมองเห็นทุกสิ่งเขาเป็นทนายชื่อดังจากตระกูลใหญ่คนที่สามีของพลอยเคยพูดถึงด้วยความยกย่องแต่ทนายคนนี้เดินผ่านสามีของเธอโดยไม่มองเขามุ่งตรงมาที่พลอยซึ่งนั่งตะลึงเท้าของเขาเดินกระทบพื้นหินอ่อนเสียงดังสม่ำเสมอทุกก้าวทำให้ห้องโถงใหญ่เงียบลงเขาหยุดอยู่ตรงหน้าพลอยเพียงไม่กี่ฟุตรอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากสวัสดีครับคุณพลอยเสียงของเขานุ่มลึกแต่มีพลังผมได้รับมอบหมายให้มาพาคุณไปพลอยเหลือบมองสามีของเธอซึ่งดูสับสนและเปลี่ยนสีหน้าไปอย่างชัดเจนไปไปไหนคะเสียงของพลอยแผ่วเบาทนายชายยื่นมือออกมาอย่างสุภาพแต่สายตาของเขามีสิ่งอื่นแฝงอยู่ไปรับมรดกจากตระกูลของคุณคำพูดนั้นดังเหมือนฟ้าผ่าในห้องที่เงียบสงัดตระกูลของฉันพลอยพูดด้วยเสียงสั่นเธอเป็นเพียงลูกสาวชาวสวนธรรมดาครอบครัวของเธอไม่มีใครร่ำรวยทนายชายเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยสายตาของเขาเลื่อนไปที่สามีของพลอยแล้วกลับมาที่พลอยพร้อมรอยยิ้มที่ลึกขึ้นครับตระกูลศรีพฤกษา ชื่อตระกูลนั้นทำให้พลอยตัวแข็งทื่อเป็นตระกูลมหาไพร่ที่มีอำนาจและความลึกลับที่เธอเคยได้ยินเพียงในข่าวคุณเป็นทายาทเพียงคนเดียวเขาก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวและมรดกที่ว่านั้นเขาหยุดพูดชั่วครู่ไม่ใช่เพียงเงินทองความรู้สึกหนาวแปลบวิ่งขึ้นสันหลังของพลอยเธอมองเห็นสิ่งสะท้อนในตาของทนายคนนั้นมันไม่ใช่แววตาของผู้สื่อข่าวที่ดีแต่เป็นแววตาของนักล่าที่พบเหยื่อซึ่งรอคอยมานานเขาเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าด้านในของสูทเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าและตั้งใจพลอยได้ยินเสียงกระดาษเสียดสีกันจากนั้นเขาก็ดึงซองจดหมายสีครีมออกมาซองนั้นหนาและดูมีน้ำหนักขอบเป็นสีทองสลับดำนี่คือจดหมายจากคุณยายของคุณเขาวางซองจดหมายลงบนโต๊ะตรงหน้าพลอยโดยเฉพาะคุณยายพลอยพูดด้วยน้ำเสียงแตกสลายเธอจำได้ว่าเธอเป็นเด็กกำพร้าเติบโตมากับแม่แต่เพียงลำพังแม่ของเธอไม่เคยพูดถึงครอบครัวเดิมเลยทนายชายพยักหน้าอย่างช้าๆคุณยายของคุณเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนแต่ก่อนที่จะจากไปเธอได้เขียนจดหมายนี้ไว้เขาชี้ไปที่ซองจดหมายด้วยนิ้วที่เรียวยาวพร้อมกับพินัยกรรมที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งพลอยเหลือบมองสามีของเธออีกครั้งใบหน้าของเขาขาวซีดสายตาจับจ้องอยู่ที่ซองจดหมายด้วยความโลภที่แทบปิดบังไม่มิดทนายชายมองตามสายตาของพลอยไปรอยยิ้มของเขาเยือกเย็นลงทันทีแน่นอนว่ามรดกนี้มีเงื่อนไขเขาพูดเสียงต่ำแต่ทุกคำก้องชัดเงื่อนไขเดียวคือคุณต้องเป็นอิสระอิสระจากพันธะทั้งปวงคำพูดเหล่านั้นลอยอยู่ในอากาศเหมือนมีดที่คมกริบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาหยุดพักเป็นจังหวะสายตาเหลือบไปยังเอกสารหย่าบนโต๊ะอิสระจากความสัมพันธ์ที่เห็นแก่ได้ห้องทั้งห้องไร้ซึ่งเสียงแม้แต่เสียงลมหายใจของพลอยเองกลิ่นน้ำหอมของทนายชายแผ่วๆเป็นกลิ่นไม้และยางไม้เหมือนป่าทึบในยามพลบค่ำถ้าคุณเซ็นชื่อในนั้นเขาพยักศีรษะไปยังเอกสารหย่าคุณจะเข้าเงื่อนไขทันทีทรัพย์สมบัติของตระกูลศรีพฤกษาทั้งหมดรวมถึงความลับทุกอย่างจะเป็นของคุณแต่ผู้เดียวพลอยรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนผนังห้องทรงสูงดูเหมือนจะเอียงล้มเธอมองมือของเธอที่ยังกำปากกาไว้แน่นปากกาด้ามนั้นคือของขวัญจากสามีเมื่อครั้งยังรักกันและถ้าถ้าฉันไม่เซ็นพลอยถามด้วยเสียงอันเบาหวิวทนายชายค่อยๆโน้มตัวลงมาจนใบหน้าของเขาอยู่ในระดับเดียวกับพลอยระยะใกล้ขนาดนี้พลอยสามารถมองเห็นสิ่งแปลกประหลาดในม่านตาของเขาได้เหมือนมีสีทองซีดๆปนอยู่ถ้าคุณไม่เซ็นเขาพูดช้าๆเป็นคำๆคุณจะไม่ได้อะไรเลยและคุณจะไม่รู้ว่าเสียงของเขาค่อยๆจางลงเป็นเสียงกระซิบคุณกำลังปฏิเสธอะไร จากมุมตาของพลอยเธอเห็นสามีของเธอก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวพลอยเธอได้ยินแล้วนี่เสียงของเขาดูหวาดหวั่นและเร่งรีบเซ็นเถอะเราจะได้จบเรื่องกันคำพูดนั้นเหมือนมีดอีกเล่มปักลึกลงในหัวใจของพลอยเธอมองจากใบหน้าของสามีไปยังใบหน้าของทนายผู้ลึกลับแล้วมองลงไปที่ซองจดหมายสีครีมที่ดูเหมือนกำลังแผ่คลื่นบางๆออกมาพลอยรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางสิ่งที่เก่าแก่และทรงพลังเรียกหาจากภายในซองนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจทนายชายยืดตัวขึ้นยืนเต็มที่อีกครั้งมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรรู้เขาทำท่าจะหันไปทางสามีของพลอยแต่กลับหยุดอยู่ตรงนั้นสามีของคุณเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยเมยไม่ได้มาที่นี่เพียงเพราะคุณตกงานพลอยหยุดหายใจเขาได้รับข้อเสนอข้อเสนอในการแลกเปลี่ยนทนายชายค่อยๆหันหน้ามามองพลอยถ้าเขาทำให้คุณเซ็นเอกสารหย่านี้สำเร็จและทำให้คุณกลับไปสู่สถานะโสดโดยสมบูรณ์จะมีเงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีเขาจากบุคคลที่ไม่ประสงค์จะออกนามเสียงกระแอมของสามีดังขึ้นนั่นนั่นไม่จริงแต่เสียงของเขาสั่นและไม่มีพลังทนายชายไม่แม้แต่จะเหลียวหลังดูเอกสารหย่าชุดนี้เขาชี้ไปที่กระดาษบนโต๊ะไม่ใช่เอกสารมาตรฐานในข้อความย่อยเล็กๆมีข้อความที่สละสิทธิ์การเรียกร้องใดๆต่อตระกูลของคุณซึ่งเตรียมการโดยทนายฝ่ายตรงข้ามของผมเองพลอยมองสามีของเธอและในที่สุดก็เห็นความจริงในดวงตาของเขาความกลัวและความโลภที่ปกปิดไว้อย่างเลวร้ายตระกูลศรีพฤกษาของคุณทนายชายพูดต่อไปไม่ใช่แค่ตระกูลมั่งคั่งมันคือตระกูลที่เก็บรักษาความรู้บางอย่างความรู้ที่บางคนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาหรือเพื่อทำลายเขาเอื้อมมือออกมาและวางสิ่งของชิ้นเล็กๆลงบนโต๊ะมันคือแหวนทำจากไม้สีเข้มเก่าแก่แกะสลักด้วยลวดลายไม้เลื้อยที่พลอยรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดเหมือนลวดลายที่แม่เคยวาดเล่นให้เธอดูเมื่อยังเด็กแหวนของทายาทเขาพูดสวมมันแล้วคุณจะเข้าใจพลอยลังเลเธอมองจากแหวนไปยังซองจดหมายไปยังเอกสารหย่าและไปยังใบหน้าของชายสองคนในห้องหนึ่งคนคือคนที่เธอรักอีกคนคือคนแปลกหน้าผู้มาพร้อมกับความลับแสงเช้ายังคงส่องเข้ามาแต่ตอนนี้ดูเย็นเยือกเหมือนแสงในพิพิธภัณฑ์ที่ส่องสิ่งที่ตายแล้วพลอยค่อยๆวางปากกาลงเสียงดังกริกบนพื้นไม้เธอเหยียดมือออกไป นิ้วของเธอแตะขอบซองจดหมาย และในขณะนั้น ภาพบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวของเธอ ภาพของหญิงชราที่เธอไม่เคยรู้จัก นั่งอยู่ในสวนที่รกร้าง ห้อมล้อมไปด้วยพันไม้แปลกตา และสายตาของหญิงชราคู่นั้น มองตรงมาที่เธอ เหมือนกำลังมองผ่านกาลเวลา การสัมผัสนั้นเย็นเยียบ แต่กลับแผ่ความอุ่นบางๆเข้าสู่ปลายนิ้วของพลอย ภาพในหัวสว่างวาบขึ้นชั่วขณะ หญิงชราในสวนกำลังยิ้ม ริมฝีปากที่แห้งกร้านขยับขึ้น เหมือนกำลังพูดคำบางอย่าง แต่พลอยไม่ได้ยินเสียง เธอเพียงรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดผสมความอ่อนโยน ที่ส่งผ่านกระดาษแผ่นนั้นมา ทนายชายยังคงยืนนิ่ง สังเกตปฏิกิริยาของพลอยอย่างเงียบๆ ตาเขาแคบลงเล็กน้อย เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่จ้องดูการทดลองสำคัญ คุณเห็นแล้วใช่ไหม เขาพูดไม่ใช่คำถามแต่เป็นการยืนยัน พลอยสะดุ้งถอนมือกลับ ภาพนั้นสลายไปทันที เหลือเพียงซองจดหมายธรรมดา วางอยู่บนโต๊ะไม้เนื้อดี เห็นเห็นอะไร เสียงของพลอยแหบห้าว แต่ในใจเธอรู้ดีว่าเธอเห็น ทนายชายไม่ตอบ เขาเพียงชะโงกมองไปที่หน้าต่างบานใหญ่ แสงแดดที่เคยส่องสดใสถูกร่มเงาของเมฆบดบัง ห้องโถงใหญ่จมหายไปในความมืดครึ่งแสง เวลาใกล้จะถึงแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงเปลี่ยนไป เสียงนั้นหนักหน่วงและเร่งด่วน พลอยรู้สึกได้ถึงความดันในอากาศเปลี่ยนไป เหมือนก่อนพายุจะเข้าทุกครั้ง สามีของพลอยเดินกรีดกรายเข้ามาใกล้ นี่มันไร้สาระอะไรกันทั้งนั้นพลอย เสียงของเขาสั่นเทา คนนี้มาโกหกเธอเขาต้องการอะไรบางอย่างจากเธอ เขาชี้ไปที่ทนายชาย เขาแค่มาหลอกเอามรดกของเธอ ทนายชายหันหน้ามาอย่างช้าๆ รอยยิ้มอันเย็นชากลับมาปรากฏบนใบหน้า อย่างน้อยที่สุด เขาพูดช้าๆ ผมไม่ได้เสนอเงินเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ภรรยาของตัวเองต้องตกอยู่ในอันตราย คำพูดนั้นเหมือนมีดคม สามีของพลอยหน้าซีดลงทันที อันตราย อะไร พลอยถาม ทนายชายสบตาพลอย ตระกูลศรีพฤกษาไม่ได้มีเพียงทรัพย์สมบัติ เขาพูด แต่ยังมีศัตรูด้วย ศัตรูที่ตามรอยคุณมานานแล้ว พลอยรู้สึกขนลุก ทำไม ทำไมต้องตามรอยฉัน เพราะคุณคือกุญแจ เขาตอบทันที กุญแจที่ไขไปสู่สิ่งที่พวกเขาต้องการ เขาเดินเข้ามาอีกสองก้าว ระยะระหว่างพวกเขาตอนนี้ใกล้จนน่าอึดอัด พลอยได้กลิ่นน้ำหอมของเขาอย่างชัดเจน คราวนี้เธอได้กลิ่นอื่นผสมอยู่ กลิ่นของดินหลังฝนตก และกลิ่นของใบไม้เน่าเปื่อย พินัยกรรมของคุณยายท่านเขียนไว้ชัดเจน เขาพูดต่อ คุณต้องได้รับรู้ความจริงทั้งหมด และคุณต้องรับมรดกด้วยตัวเองอย่างเต็มใจ จึงจะมีสิทธิ์ในการปกป้องมัน พลอยมองลงไปที่แหวนไม้เก่าแก่ ลวดลายไม้เลื้อยดูเหมือนกำลังขยับตัวเมื่อแสงเปลี่ยน และถ้าฉันไม่รับ พลอยถามอีกครั้ง คราวนี้ด้วยความกล้าบางอย่างที่พุ่งขึ้นมา ทนายชายเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาส่องไปที่เพดานสูง แล้วกลับมาที่พลอย ถ้าคุณไม่รับ เขาพูด ความรู้นั้นจะต้องถูกทำลายไปกับคุณ เพราะคุณคือผู้สืบทอดคนสุดท้าย ไม่มีคุณความรู้ก็ไร้ประโยชน์ และศัตรูของตระกูล เขาหยุดพัก จะไม่ปล่อยให้ผู้สืบทอดที่ปฏิเสธมรดกมีชีวิตอยู่ ห้องทั้งห้องเงียบกริบ พลอยได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงหนักและสั้น เหมือนสัตว์ที่กำลังติดกับ จากมุมหนึ่งของห้อง มีเสียงกรอบแกรบ พลอยหันไปมอง แต่ไม่เห็นอะไร ทนายชายหันไปทางเดียวกัน สีหน้าของเขาเคร่งขรึมขึ้น พวกเขามาแล้ว เขาพูด เร็วกว่าที่ผมคิด ใคร พลอยถามแม้จะรู้คำตอบอยู่แล้ว คนที่ติดตามสามีของคุณมา ทนายชายตอบ คนที่จ่ายเงินให้เขาเพื่อแลกกับการที่คุณเซ็นเอกสาร พลอยมองสามีของเธอ ชายคนนั้นกำลังยืนตัวสั่น หน้าซีดเหมือนศพ ฉัน ฉันไม่รู้ เขาพูด เขาแค่บอกว่าอยากให้เธอเป็นอิสระ เขาไม่บอกว่ามีอันตราย ทนายชายหันไปทางประตูใหญ่ เรื่องนี้จะอธิบายในภายหลัง เขาพูด แต่ตอนนี้เราต้องไป เขาเอื้อมมือมาหาพลอย คุณต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้ พลอยมองมือที่ยื่นมาของเขา แล้วมองสามี แล้วมองเอกสารหย่าบนโต๊ะ การตัดสินใจทั้งหมดในชีวิตเธอ ดูเหมือนกลั่นกรองลงเหลือเพียงชั่ววินาทีนี้ และในชั่วขณะนั้น เธอก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงกระซิบจากซองจดหมาย เป็นเสียงของหญิงชรา ที่พูดกับเธอเพียงคำเดียว คำที่ทำให้ใจของพลอยแข็งกร้าวขึ้นทันที เลือก พลอยหยิบซองจดหมายขึ้นมา กระดาษแผ่นนั้นอุ่นขึ้นในมือเธอ เธอมองตาแปะทนายตระกูลดัง แล้วมองสามีผู้ตัวสั่น ฉันเลือก เธอพูดออกมาด้วยเสียงที่มั่นคง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอเอง แต่เป็นเสียงของผู้หญิงอีกคน ที่มาจากส่วนลึกที่สุดของความทรงจำ พลอยหยิบปากกาขึ้นมาใหม่ แต่คราวนี้เธอไม่ได้เอาไปเซ็นที่เอกสารหย่า เธอหักปากกาด้ามนั้นครึ่งหนึ่ง เสียงดังกราก น้ำเงื่อนนำเลอะมือเธอ ฉันเลือกที่จะรู้ เธอพูดกับทนาย แต่ฉันจะไม่หนี เธอเดินไปที่หน้าต่างบานใหญ่ ยกมือขึ้น แล้วทุบบานกระจกด้วยข้อศอก กระจกแตกกระจาย แสงแดดและลมเย็นพัดเข้าใส่เต็มหน้า ฉันจะเป็นกุญแจที่พวกเขาหาไม่เจอ พลอยพูด แล้วก็โยนซองจดหมายและแหวนไม้ ทิ้งลงไปนอกหน้าต่าง ลงไปในสวนหลังบ้านที่รกครึม ที่เธอรู้ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไป ทนายและสามีต่างตะลึงงัน แต่พลอยเพียงหันกลับมา หยิบเอกสารหย่าขึ้นมา และฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษกระดาษสีขาวโปรยปรายเหมือนหิมะ การหย่าไม่ใช่ทางออก พลอยพูดกับสามี แต่ความโลภของคุณคือจุดจบ เธอเดินผ่านชายทั้งสอง ออกไปที่ประตูทางเดิน ผม ผมจะช่วยคุณไม่ได้แล้ว ทนายพูดตามหลังเธอ เสียงเต็มไปด้วยความเคารพและเสียดาย คุณเลือกทางที่ยากที่สุด พลอยหยุดที่ประตู ไม่ เธอพูดโดยไม่หันกลับ ฉันเลือกทางที่ทำให้ฉันเป็นเจ้าของชะตาตนเอง เธอเดินออกไป ทิ้งให้ชายสองคนอยู่ในห้องที่เงียบงัน ภายนอกมีเสียงรถหลายคันมาจอด และเสียงฝีเท้าวิ่งกรูกันมา แต่พลอยไม่สนใจ เธอเดินลงไปในสวน ไปยังที่ที่ซองจดหมายและแหวนไม้ร่วงลง เธอเก็บมันขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อใช้ แต่เพื่อเก็บรักษา เธอขุดหลุมเล็กๆใต้ต้นไม้เก่าแก่ ที่แม่ของเธอปลูกไว้เมื่อนานมาแล้ว วางสิ่งของทั้งสองลงไป แล้วกลบฝังด้วยดิน บางความลับ พลอยกระซิบกับลม ควรถูกฝังไว้กับดิน และบางการเริ่มต้นใหม่ ควรงอกเงยจากความว่างเปล่า เธอลุกขึ้น เช็ดมือที่เปื้อนดิน แล้วเดินกลับเข้าบ้าน ผ่านชายแปลกหน้าที่กำลังวิ่งวุ่น ผ่านสามีที่กำลังถูกจับกุม เธอเดินขึ้นไปบนห้องนอน หยิบกระเป๋าใบเล็ก ใส่เสื้อผ้าไม่กี่ชุด และภาพถ่ายเก่าๆของแม่ พลอยเดินออกจากบ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย โดยไม่มองกลับ แสงตะวันยามบ่ายสาดส่อง ทำให้เงาของเธอยาวเหยียดบนพื้นถนน เหมือนเส้นทางใหม่ที่กำลังรออยู่ บางทีความลับของตระกูลอาจไม่เคยสำคัญเท่ากับการที่เธอค้นพบ ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในมรดกที่สืบทอดกันมา แต่อยู่ในทางเลือกที่เธอลิขิตเองในวินาทีนั้น และนั่นคือมรดกชิ้นเดียวที่เธอต้องการส่งต่อให้กับตัวเอง ในวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง